เอาใหม่เอาใหม่ ตึ๊บ
神聖術の方は
อุ้ย
僕が教えるから。逃げようとしてもダメだからね。
โอเคค่ะ ก็ เรามาเปิดเลิก สุ่มกาชาเฉพาะ UGO คือ2 ID ที่ผ่านมาสุ่มได้ อะไรบิซี่บิซี่อะไรวะ ของ UGO อะค่ะ อยู่นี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 ่บิซี่สมายนี่นี่นี่ ID นี้เราจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ มีใครบ้างนะ UGO ชุดไหนบ้างนะที่มาออก มีอันล่าสุดเอ The Angel Ice Sword Man แล้วก็ Blue Rose Memory เรามีแล้ว Busy Smile แล้วก็ Wind of the Ice Fade Blooming Rose โอเค อ่ะ ลองสักตั้งค่ะ อย่าให้ผิดหวังนะ อย่าให้ผิดหวังนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。
เออ
System call。Generate Aerial Element。
สีฟ้าอีกแล้ว
First Element。
สีฟ้าอีกแล้ว โอ้ โอเค เกลือก็เกลือไม่เกลือก็ไม่เกลือ
剣に思いを込める。行くぞ。
เฮ้ยได้แล้ว โอ้ยอยากได้
コレクション。
อ้า
酒、
ว
青バラ。
อ้าว
僕は
โอ
前に進むんだ。
้ เออ เออ
さあ、行こうか。
เออ เออ น้ำตาไหล ได้แล้วคนที่สอง โอ้ โอ้ เออ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาเฉยเลย
使命を終えたのですね。
โอ้
報奨も遠慮せずに
โอเค
受け取っておきなさい。
แต่หนูจะปั้น UGO ค่ะแน่นอนว่าต้องปั้น
お前への贈り物が届いています。
โอ้ my god
今すぐ確認したらどうですか。
ในคลิป2 นาทีที่ไม่ใช่ที่มีความสุข โอ้ได้แล้ว โอ้ไม่คิดว่าจะได้ด้วย อุตส่าห์รอตั้งแต่ ID หลักกับ ID รองแล้วอะ มาเลยจ้ะ มัมมี่รออยู่ โคตรคุ้มค่าบอกเลยค่ะ โอ้ยดีจังเลย โอ้ยคุ้ม
僕は強くなるんだ。
เอ้ยดีใจอ่ะได้เห็นชุดนั้นแล้วว่า โอ้โห ครบ เอาดาบด้วย ดาบนี้แหละ นี่ชุดเอาไปด้วย ชุดแรกกันนี้ไปเลย แล้วก็อันนี้ นี่พอดีเลย โอเค เฮ้ยแค่นี้แหละไม่ต้องดีแล้วเรามีความสุข ไปเปลี่ยนในนี้ด้วยหนูขอเปลี่ยน โอ้ย happy มาก happy มากๆเลยไปแล้วค่ะทุกคนเราไปแล้วค่ะ